จะเล่าให้ฟังเรื่องการทิ้งระเบิดที่เดรสเดิน เรื่องราวความสูญเสียที่ถูกลืมเลือนในเงามืดของสงครามโลกครั้งที่สอง ย้อนกลับไปในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง เดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งเก้าสี่ห้า สถานการณ์พลิกผัน กองทัพนาซีกำลังระส่ำระสาย แนวรบด้านตะวันออกถูกกองทัพแดงโซเวียตบุกประชิด ฝั่งตะวันตกก็เผชิญหน้ากับกองทัพสัมพันธมิตรที่แข็งแกร่ง เมืองเดรสเดิน เมืองหลวงของรัฐแซกโซนี ประเทศเยอรมนี ได้ชื่อว่าฟลอเรนซ์แห่งเยอรมนี งดงามด้วยสถาปัตยกรรมบาร็อก และศิลปะอันล้ำค่า สถานที่แห่งนี้กลายเป็นที่หลบภัยของผู้ลี้ภัยนับแสนที่หนีภัยสงครามจากทางตะวันออก อัดแน่นด้วยผู้คนสิ้นหวังที่หวังจะรอดพ้นจากเงื้อมมือแห่งความตาย แต่แล้วความหวังของพวกเขาก็ถูกบดขยี้อย่างโหดร้าย ในคืนวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ กองทัพอากาศสหรัฐ และกองทัพอากาศอังกฤษได้เริ่มปฏิบัติการทิ้งระเบิดครั้งใหญ่ใส่เดรสเดิน ระเบิดเพลิงถูกโปรยปลายลงมาอย่างไม่ยั้งทำให้เกิดพายุเพลิงโหมกระหน่ำเผาผลาญทุกสิ่งอย่างให้ราบเป็นหน้ากลอง ผู้คนนับหมื่นถูกเผาทั้งเป็น กลายเป็นเถ้าถ่านภายในไม่กี่ชั่วโมง ผู้ที่รอดชีวิตต้องเผชิญกับความสยดสยองจากภาพศพที่ไหม้เกรียม กลิ่นคาวเลือด และซากปรักหักพังที่ปกคลุมทั่วเมือง การทิ้งระเบิดที่เดรสเดินยังคงเป็นประเด็นถกเถียงถึงความชอบธรรมจนถึงทุกวันนี้ หลายฝ่ายตั้งคำถามถึงความจำเป็นทางทหาร เนื่องจากเดรสเดินไม่ได้เป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ และการทิ้งระเบิดเกิดขึ้นในช่วงปลายสงครามที่เยอรมนีใกล้จะพ่ายแพ้อยู่แล้ว บ้างก็ว่าเป็นการกระทำที่มุ่งหวังทำลายขวัญและกำลังใจของชาวเยอรมันมากกว่า แต่ไม่ว่าเหตุผลเบื้องหลังจะเป็นเช่นไร การทิ้งระเบิดที่เดรสเดินยังคงเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าสะเทือนใจ เป็นบาดแผลที่ฝังลึกในความทรงจำของผู้รอดชีวิตและลูกหลานของพวกเขา เรื่องราวของเดรสเดินไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของความสูญเสีย แต่เป็นเรื่องราวของความโหดร้ายของสงคราม เป็นบทเรียนที่เตือนใจให้เราตระหนักถึงคุณค่าของสันติภาพ และความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ และนี่คือเรื่องราวของการทิ้งระเบิดที่เดรสเดิน หากคุณผู้ชมชื่นชอบเรื่องราวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องจะเล่าให้ฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ